สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เรามาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับเจ้าคุณพระไปพร้อมๆกันนะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทปโนชแสงเทียน นำเอาภัตตาหารเช้าพระราชทาน มาถวายแด่พระธรรมราชานุวัตร เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหารเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร และพระภิกษุสงฆ์สามเณร ทั้งวัดโมลีโลกยาราม จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ รูปนะคะ ซึ่งวัดนี้เป็นสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ที่มีผู้สอบได้เรียนธรรมมากเป็นระดับต้นๆของประเทศนะคะ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง หากมีข่าวสารใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ที่น่ารัก เราได้รับชมไปพร้อมๆกันและข่าวสารใหม่ๆนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ